ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่าน ในวาระดิถี ปีใหม่ พุทธศักราช 2567 นี้ อาตมาภาพ จะได้มา แสดงความยินดี อวยพรให้สาธุชนทุกๆท่าน ได้รับพรพร้อมกัน พรคือสิ่งที่ดี สิ่งที่ประเสริฐ สิ่งที่ดีเลิศที่ ทุกๆท่านทุกๆคนต้องการ ซึ่งตรงกันข้ามกับคำว่าด่าแช่ง แต่พรเป็นสิ่งที่ <coughs> มนุษย์ ทุกคนต้องการปรารถนา เมื่อเราต้องการปรารถนาความดีต้องการพร เราก็ต้องสร้างเหตุแห่งความดี เหตุแห่งความดี คือการที่ เราทุกท่าน มีศีลธรรมในจิตในใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรา เป็นพุทธศาสนิกชน ให้รู้จักใช้ชีวิต ให้เกิดประโยชน์ ทำตนของตนให้เป็นคนที่มีประโยชน์ สร้างคุณงามความดี บำเพ็ญประโยชน์ แก่ส่วนตนและแก่ส่วนรวม รวมไปถึงประเทศชาติบ้านเมือง เมื่อเราทำสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้ว พร คือสิ่งที่มนุษย์เราทุกคนต้องการปรารถนานั้น ก็จะมาหาเรา อย่างบัดนี้ปีพุทธศักราช 2567 ล่วงไปแล้ว1 ปี เป็น อดีตล่วงไปแล้ว กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม กรรมทางกายทางวาจาทางใจที่เราทำเราพูดเราคิดไป จะเอาคืนไม่ได้ กลับมาไม่ได้ ต้อง หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาท่านแบ่งการเป็น3การด้วยกันคือ1ปัจจุบันการ คือการในปัจจุบัน ที่เรามีชีวิตอยู่ในขณะนี้ในตอนนี้ อดีตการล่วงมาแล้ว 2566 อนาคตการ 2568 ก็ยังไม่ถึง ยังลมๆแล้งๆอยู่ ยังคาดการณ์ไม่ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เราต้องอาศัย ปัจจุบันการเป็นอารมณ์ เป็นปัจจุบันที่เราจะต้องทำให้เห็น ในขณะนี้ในตอนนี้จะสร้างคุณงามความดีก็ตาม อะไรก็ตามต้องทำในปัจจุบัน ไม่ต้องไปหวังอนาคต ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด ส่วนผลนั้น ก็จะตามมาเพราะฉะนั้น <coughs> ธรรมะที่จะนำมาฝากกับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในวันนี้ก็คือ ธรรมะเรียกว่าหัวใจเศรษฐี ทุกท่านทุกๆคนต้องการเป็นเศรษฐี เป็นคนร่ำรวยเป็นคนมั่งมี แต่ต้องให้มีธรรมะ ในจิตในใจหรือว่า ประโยชน์ในปัจจุบัน ประโยชน์ในปัจจุบันมีอะไรบ้าง มีอยู่4ข้อด้วยกัน แปลเป็นภาษาไทยเลย หนึ่ง ขยันหา หนึ่งขยันหา ในการที่เราดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบัน อาศัยความขยันหมั่นเพียรในการ ทำมาหาเลี้ยงชีพในทางที่สุจริตเป็นคนขยัน อย่าเกียจคร้าน เป็นคนขยันขยันหา สองรักษาดี เมื่อหามาได้แล้วต้องรักษา รักษาให้ดีใช้ในสิ่งที่จำเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะ รักษาไว้ให้ดีนะรู้จักว่าการใช้การจ่ายว่าใช้ เท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่นะ ต้องแบ่งสรรปันส่วนไว้ในการที่เราแสวงหามาได้ก็รักษาไว้ให้ดี ข้อที่สาม คบกัลยาณมิตรนี่สำคัญ คนบางคนเสียเพราะเพื่อน เพื่อน พาไปทำในสิ่งที่ไม่ดีชักชวนไปทางไม่เกิดประโยชน์ นำซ้ำยังเกิดโทษด้วยนั่น คบเพื่อนที่ดีแล้วกัลยาณมิตร ข้อที่สี่ ให้ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง อย่าสุรุ่ยสุร่าย ได้มากใช้มากไม่ใช่ ได้น้อยก็ต้องใช้ตามมีตามได้ไม่ใช่ได้เท่าไหร่ใช้เท่านั้นหมดไม่ใช่แบบนั้นเพราะฉะนั้นใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนั้นคือรู้จักการ ถนอมทรัพย์ บริหารทรัพย์สินที่ตนหาไม่ได้นี่เรียกว่าหัวใจเศรษฐีถ้าใครทำได้ ดัง หัวใจเศรษฐีสี่ข้อ ก็จะเป็นคนมีความร่มเย็นเป็นสุขเพราะไม่เป็นหนี้เป็นสินใครรู้จักการใช้รู้จักการจ่ายนะ พูดง่ายๆว่าธรรมะบทนี้ท่านเรียกว่าหัวใจเศรษฐี ท่านย่อว่ายังไงย่อสั้นๆว่าอุ อา กะ สะ อุมาจากอุฏฐานสัมปทา อา อารักขสัมปทา กะ กัลยาณมิตรตา สะสมชีวิตานั่นจึงรวมได้ว่าอุอากสะ เป็นคำจะต้องท่องจำให้มันได้ง่ายๆถ้าไปพูดเอาเต็มว่าอุอะไรอุฏฐานสัมปทา อารักขสัมปทา กัลยาณมิตรตา สมชีวิตาจำยาก เอาง่ายๆว่าอุอากาสะต้องให้รู้จักความหมายนั่นเพราะฉะนั้นปีใหม่ที่มาถึงนี้ขอให้สาธุชนทุกๆท่าน ได้ดำเนินชีวิต ด้วยความสุจริต ยุติธรรม ยุติธรรมต่อตนเองอย่าโกหกตนเองเพราะว่าจะไปโกหกอะไรก็ตามคนอื่นไม่เห็นแต่ตัวเองเป็นคนเห็นเป็นคนรู้เพราะฉะนั้น ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2567 นี้อาตมาภาพ ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์จงดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ฟังอยู่ในขณะนี้ จงประสบแต่ความสุขความเจริญเจริญยิ่งด้วยอายุวรรณะสุขภละจงทุกท่านเทอญ